วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับทุกคนก็มาอยู่กันหน้าเกม Lucky Neko กันอีกหนึ่งรอบในรอบบ่ายสาม อ่ะ เมื่อวานไม่ได้ลงต่อนะ ทำตั้งไว้อย่างเดียวโอเควันนี้เรามารอบนี้รอบเดิม กับรอบก็อดอิดนะคะ มากันด้วยสามสูตรกันอีกแล้ว แล้วมาเล่ากันสูตรไหนเข้าเมือง เอากำไรต่อกำไรเหมือนเดิมนะอยู่แน่ จากกันที่เบ็ดสี่สิบกดมือไปค่ะ กดมือไปลูก <laughs> กูจะหัวเราะทำไมเนี่ย ไม่มาเลย วิบวับคูณสี่ยังไงเอ่ยต่อไหม อีกนิดนึง ไฟชักดอกนี้ยังไงเอ่ย เย็ดเปียดน้อยนิดเหลือเกิน ตุ้มตามค่ะแตกนอกได้มาหนึ่งศูนย์เจ็ดหก เห็นไหมมึงมันเริ่มเพิ่มทีละนิด จังหวะไหลๆจ่ายเยอะๆนะคะ ไอ้นี่คือเป็นสูตรประจำที่ซื้อนะ โอ้ยแมวช่องหนึ่งเย็ดเปียดไม่ตก ไปลูก ตัวคูณมาดีเหลือเกินนะครับทุกคน แม่สามหมุนคูณยี่สิบไปละ ยังไงเอ่ยดอกนี้หนึ่งสี่สี่ศูนย์ วิบวับค่ะ เราไม่พูดเยอะซื้อเข้าวันที่สามพันนะตามทุนกันอีกพันห้า เหล่ากันต่อ โอ้ยมึงซาลายออกดี ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะอยู่นะย้ำว่าคอมเมนต์แรกใต้คลิป อ่า ใครยังไม่ได้ดูสูตรก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะคะสูตรแมวเมื่อวานมา อะไรนะไม่ใช่เมื่อวานนู้นก็ เติมเต็มให้แล้วหนึ่งหนึ่งรอบ วันนี้ก็มาย้ำอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ รอบนี้ก็กำไรต่อกำไรนะคะ เอาไปปรับใช้กันได้โอ้ยไม่มาเย็ดเปียด ไม่กำไรอันน้อยนิดของเรา ได้กำไรมาห้าร้อยหกสิบแปดนี่นะ <coughs> วิบวับกันไปค่ะ ได้มาหนึ่งหนึ่งตรง ซื้อจังหวะไหลๆนะคะ สูตรแรก อันนี้คือที่ใช้กันประจำนะ ความรู้ทั้งนั้นเลยอ่ะ เออ มาให้เทคนิคกันทั้งนั้นน่ะ นี่ถ้ายังไม่ไม่ไลค์ให้อีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ ใครที่เป็นสายเอากำไรต่อกำไรห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าเราเริ่มจากทุนพันนะ เก็บมาเรื่อยๆ ยังไงโลก แม่ ตุ้มตามคูณสี่ ต่อไหม โอ้ยโคมไฟ นิดเดียว นิดเดียวนะอยู่นะ เอช่องหนึ่งลูก เอาเชปาจิงโก ไม่มาเลยว่ะ กดเทอร์โบไม่เข้าเลยนะคะ เราหมุนไปแล้วเราก็ต้องสังเกตด้วยนะว่าการกดแบบไหนมันจ่ายดีกว่า ไม่ใช่ว่าจะกดเขาเรียกไงนะ กดปั่นอย่างเดียวก็ไม่ดีนะอยู่นะ คูณสี่สามแปดสี่ยังไงต่อไหมลูก โอ้ยอยากได้ซาลายอะซาลายลูก โอ้ยมึงซาลายไม่ตก เสียดาย ซื้อเลยค่ะ แมวสอง scatter หนึ่งสูตรที่สองนะ เธอจับสังเกตดีๆ ดูว่าสูตรไหนมันจ่ายเยอะสุด ยังไงลูก มึง นิดนึงนิดนึงนิดนึง หุย ไปลูกไป เราได้กำไรมาพอตัวนะคะ เล่น bet สูงก็ไม่ใช่เรื่องยาก จำไว้นะอยู่นะ แต่ว่าถ้าแบบเล่นกันปกติ ก็หนีได้แล้วนะคะ กำไรก็เราค่อนข้างที่จะเยอะ โอ้ย ดอกนี้ต้องมาแล้วไหมแซลมอน วิบวับค่ะ หนึ่งเก้าสองศูนย์ อีกนิดหนึ่งลูก อีกนิดหนึ่งลูก อืม มันไม่ต่อเนื่องนะ สองสามหกแปด ไปกันต่อ คูณสิบแปดไปแล้วกับอีกสี่หมุนนะอยู่นะที่เหลือยังไงเอ่ย เย็ดเปียด แต่ว่าตัวคูณจ่ายดีอยู่นะ โอเค ขาดทุนกันไปที่ สองร้อย สองร้อยสามสิบสองไหม ก็ได้อยู่ไม่เป็นไร ไม่ได้เยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะ โอ้ยวิบวับดอกนี้คูณสอง สามห้าสองเอาคืนกันมาได้แล้วเห็นปะ ไปต่อลูก ช่วงนี้นะคะ แบบเป็ดต่ำๆมาดีนะ อัปเดตมารอบนี้นะ ใครเป็นสายทุนน้อยนี่ยิ้มได้เลยนะ อ่านี่ล็อกนี่ขนาดเราปรับมา bet สี่สิบนะ ยังไม่ค่อยจะสายเลย ซื้อฟรีก็ยังให้น้อยอยู่เนาะ lucky ก็ช่วยส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าส่วนมากเรามาเรามาลองสูตรกันแบบในช่วงของ lucky อะมันก็ลดความเสี่ยงไปหน่อย แล้วก็มีในกลุ่มแบบเพื่อนๆสมาชิกก็คอยบอกเออเจ๊ลองสูตรนั้นสูตรนี้ก็โอเคได้อยู่ เราก็มาทำตามให้นะคะ ดูว่าสูตรไหนมันมันดีสำหรับทุกคน โอ้ยไม่มาเลยว่ะ ปึ๊ดได้อยู่ลูกน้องนี้วายชัก เอต่อ เจต่อคูณสองตุ้ม คิวช่องหนึ่งเลย คิวก่อนลูก ค่อยจบได้อยู่ scatter ยังไงลูก ยังไงล่นไหม ล่นล่น โอ้ยเย็ดเปียดไม่ล่น กูเตรียมพร้อมมาก scatter สามแมวหนึ่งตัวนะคะ สูตรที่สามนะอยู่นะ มาลุ้นกันต่อ สูตรที่สามแล้วนะ นี่จะเป็นเขาเรียกเราจะบอกว่าเป็นสูตรสุดท้ายก็ได้ไหม <laughs> เนี่ยตัวคูณตกดีมากๆเลย ที่เหลือก็ลุ้นตัวจ่ายนะคะ คูณยี่สิบไปละ อีกแล้ว เหมือนไม้แรกเลยนะ โอ้ยวิบวับค่าดอกนี้สองพันสี่พี่พัดช่วยไว้ตูมตามค่ะมึง อีกหกร้อยค่าตามทุน โอ้ยพัดซูชิแซลมอน กรอบทองเปลี่ยนเป็นอะไรลูก ได้อยู่วายชักเจต่อ น้อยนิดก็เอาสิบต่อค่ะ อะไรต่อละเนี่ยกูไม่ทันละ <laughs> อีกสามหมุนครับทุกคน ดูว่าจะยังไงแบบไหนหนึ่งสามสองศูนย์ต่อไหมลูก อ่า scatter สามแมวหนึ่งมึง แตกดีกว่าทุกสูตรนะคะตอนนี้นะ แตกดีกว่าทุกหน้าที่เราซื้อเข้านะสองหน้าสองหน้าก่อนหน้านี้ วิบวับค่ะ อีกนิดหนึ่งลูก เคได้อยู่ โอ้ยวายชักดอกนี้พัดต่อ วิบวับหนึ่งเจ็ดหกศูนย์อีกนิดหนึ่งไหม ได้อยู่เจต่อดอกนี้หายไปล้างไปลูก scatter ยังไงลูก ยังไงลูก เออเย็ดเปลี่ยนไม่มาลุ้นต่ออีกหนึ่งดอกค่ะ scatter ไหลลุมเหลือเกิน โอ้ยเมโย้ยมันไม่ตกนะอยู่นะ นิดเดียวจริงๆอ่ะ โอ้ยแซลมอนเมื่อกี้ช่องสามไม่ตก เจ็ดแปดห้าหกค่ะ รอบนี้ได้กันที่ scatter สามแมวหนึ่ง หน้านี้ฟินฟินไป อ่ะกระโดดมาหนึ่งหมื่นทุนกูหนึ่งพันเห็นไหม เออ lucky ก็ส่วนหนึ่ง เทคนิคก็ส่วนหนึ่ง ดวงก็ส่วนหนึ่งนะอยู่นะ โอเค เดี๋ยวไปเหล่ากันต่อนะคะ ขอเก็บยอดนี้ไว้ เราไปทำทุนกันต่อนะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องเจโซบางบ่อด้วยนะอยู่นะ อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งกันไว้ ใครสนใจเข้ากลุ่มก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปย้ำนะคะ ว่าคอมเมนต์แรกใต้คลิปมาอยู่ด้วยกันมา เป็นขาปั่นสล็อตด้วยกัน เออ มีขาเล่นด้วยกันมันก็จะสนุกสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะทุกคน bye bye